โอเคครับ วันนี้อยู่กับ Hyundai H1 นะครับ ตัวนี้ติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ รุ่นใหม่กลอนดูดบนฮะ เดี๋ยวมาทดสอบระบบกันหน่อยนะฮะ มาดูใกล้ๆครับ ที่เราติดตั้ง Add-on เข้าไปใหม่ก็จะมีในส่วนของโช้คกระบอกใหม่ ซ้ายและขวานะครับ มีการเดินเก็บงานนะฮะ เห็นเส้นไหมครับเนี่ยเก็บงานลงไปเรียบร้อยสวยงามนะครับ ส่วนกล่อง control อยู่ด้านในนะครับ ด้านในนี้นะฮะ สวิตช์ใหม่นะครับตัวนี้ฮะ สวิตช์ปิดเปิดใหม่เข้าเบ้าเดิมนะฮะไม่เจาะนะฮะ แล้วก็ในส่วนของกรนะครับ แล้วก็ตัวแป้นรับนะครับ เปลี่ยนใหม่นะฮะตัวนี้ รวมทั้งสวิตช์ด้านหน้านะครับ สวิตช์ด้านหน้าเราเปลี่ยนใหม่นะฮะเดี๋ยวเปิดไฟหรี่ให้ดูฮะ นี่ฮะสวิตช์ตำแหน่งนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบฮะ ช่างครับ กดฝาท้ายฮะ สวิตช์ตรงฝาท้ายฮะกดเลยฮะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับต่อมาเดี๋ยวเปิดฮะ เปิดผ่านสวิตช์ด้านหน้าได้ไหม ผ่านสวิตช์ด้านหน้าเลยครับเช็คด้านหน้าเลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้ช่างกดนี่ฮะ กด เนี่ยฝาท้ายขึ้นแล้วนะครับ กดจากสวิตช์ด้านหน้านะครับช่างกดลงนะฮะ สวิตช์ด้านหน้าสามารถกดเปิดปิดได้นะครับ โอเคมาครับช่างมาต่อมาฮะปิดประตูด้วยฮะเดี๋ยวใช้รีโมทแล้วฮะ เปิดผ่านรีโมทครับ กด unlock นะฮะ3 ครั้งนะครับ ฝาท้ายเปิดพร้อมกับเสียงนะครับเสียงเตือนนะฮะ นี่ครับ ต่อมากดจากรีโมทที่ฮะกดปิดจากรีโมทกดเหมือนเดิมฮะ3 ครั้งฮะเช็คกันหนีบด้วยครับ นะครับถ้ามีอะไรกีดขวางอยู่กันหนีบทำงานนะครับโช้คก็จะ ทำการเด้งคืนนะครับแบบนี้ครับกดอีกทีฮะ โอเคครับปิดด้วยรีโมทนะฮะเดี๋ยวสุดท้ายจะเปิด ด้วยมือตรงสวิตช์ฝาท้ายนะครับเดี๋ยวให้ช่างเปิดให้ดูฮะ โอเคครับ เปิดครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Hyundai H1 อยู่สนใจที่จะติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้า รุ่นใหม่เป็นรุ่นกรดูดบนนะครับ ตำแหน่งของกรที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่ก็ตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมใน Inbox นะครับ YouTube Studio รวมถึง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ